สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 173 นะคะ วันนี้มีพระหลากหลายมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะคะ ก็ให้พี่ๆดูให้ชอบใจถูกใจจริงๆนะคะ แล้วก็ปิดได้เลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ ขอเริ่มเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาท องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 2 รายการที่ 2 นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จมีหน้าตานะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จมีหน้าตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ องค์นี้ก็เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะนี่ส่องให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดกับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะเขาเรียกว่าหน้าเปียกเงินนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นหลังว่านแบบนี้นะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 350 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ250 บาทนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ อันนี้จะเป็นเลขโค้ด แล้วก็มีตอกโค้ดที่ห่วงแบบนี้นะคะ รายการนี้250 บาทนะคะ เป็นรายการที่5ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ250 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อออกเก่าๆหน่อยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ นี่นะ องค์นี้เป็นองค์ที่6นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ250 บาทนะคะ รายการที่6 ต่อไปรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะ เป็นพระกิ่งเก่าแบบนี้นะคะ เนื้อดินนะคะ เป็นเนื้อดินแบบนี้นะ ใส่เนื้อดิน <coughs> เป็นคราบเนื้อดินนะพี่นะ เป็นคราบเนื้อดินนะคะ เป็นคราบดินไม่ใช่เนื้อดินนะคะ ขอโทษด้วย เป็นคราบดินเก่าแบบนี้นะคะ ติดที่องค์พระกิ่งนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคา350 บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่350 บาทนะคะ เป็นรายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะพี่ <coughs> รายการที่8นะคะ รายการที่8นี่จะเป็นพระกิ่งพุทธซ้อนนะ มีพระกิ่ง2องค์แบบนี้นะคะ สวยแปลกตานะคะ มีคราบดิน เก่าเหมือนกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคา350 บาทเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้น้องเรียบกันน้ำให้สวยๆเลยนะคะ มีเก็บปลายทางให้ทุกรายการนะคะ ส่งฟรีให้นะคะพี่ราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ต่อไปรายการที่9รายการที่9เอาเป็นเหรียญดวงดีนะคะ เป็นเหรียญดวงดีหลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ300 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ300 บาท เป็นเนื้อสีออกดำๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ เป็นรุ่นดวงดีนะคะ รุ่นเดียวกันเลยนะ แต่องค์นี้จะเลี่ยมขอบสีเขียวแบบนี้นะคะ รายการนี้ก็เปิดแบ่งปันที่องค์ละ300 บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ <coughs> องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ ดูความคมชัดดูความสวยนะคะ ของเหรียญได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ เป็นพระปุ นะคะ เป็นพระปุแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ 300 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ 300 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 11 นะคะ เป็นรายการที่ 11 นะคะ 300 บาท องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 350 บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 350 บาทนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ มีคราบเขียวขึ้นที่องค์พระแบบนี้นะคะ ดูความเก่าได้เลยนะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่ 350 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นเหมือนพระคุณแผนนะคะ รายการที่ 13 นะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการนี้ 200 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ 14 ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ เป็นพระผงรุ่นดวงเศรษฐีหลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 องค์นี้จะเป็นบล็อกเหล็กนะคะ องค์นี้จะเป็นบล็อกเหล็กนะคะ นี่ดูความคมชัดจะแตกต่างกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ 300 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมนะคะ อันนี้ องค์นี้ไม่มีชื่อหนูจำไม่ได้ เหมือนจะรุ่นเสือนอนกินหรือยังไงเนี่ยแหละนะ พระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบงนะคะ เลขโค้ด305นะคะ เหรียญนี้นะคะเปิดแบ่งปันที่องค์ละ350 บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่350 บาท เป็นรายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สวงนะคะ ล็อกเก็ตหลวงปู่สวงนะคะ ด้านหลังเป็นพระนาคปกแบบนี้นะคะ มีมวลสารนะ มีมวลสารนะคะ รายการนี้นะคะ หลากหลายเลยใส่ไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สวงนะคะ เทวดาเดินดินนะคะ รายการนี้รายการที่18เปิดแบ่งปันที่350 บาทนะคะ รายการที่19นะคะ เป็นรุ่นเมตตานะคะ หลวงปู่มหาศิลาเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันที่300 บาทนะคะ รุ่นเมตตานะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ300 บาท รายการที่19ต่อไปรายการที่20นะคะ รายการที่20นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ศิลานะคะ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ25664นะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันที่ราคา400 บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ราคา400 บาทนะคะ รายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะ เป็นพระร่วงนะคะ เป็นพระร่วงรายการที่21นะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันที่200 บาท รายการที่21นะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังมีเนื้อมวลสารนะคะ แบบนี้นะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ400 บาทนะคะ รายการที่22ต่อไปรายการที่23นะคะ รายการที่23นะคะ องค์นี้นะคะ วัดท่าสะแบงนะคะ อาจารย์ต้อมนะคะ พระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบงแบบนี้นะคะ รุ่นเจ้าสัวสมปรารถนานะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ350 บาทนะคะ เป็นรายการที่23นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ รายการนี้นะคะ ของปี 67 นี่นะคะ <coughs> เหนือดวงนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่เหรียญละ 500 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่เหรียญละ 500 บาท องค์นี้เป็นตอกน้ำเลิก เป็นเนื้ออัปาก้านะคะ เป็นเนื้ออัปาก้านะคะ รุ่นเหนือดวงนะคะ 500 บาท รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 500 บาทเหมือนกันนะคะ เหรียญเหนือดวง 2 องค์ละ 500 บาทนะคะ นะอันนี้เป็นปี 67 เนี่ย น่าจะเป็น 2 นะพี่นะ แบบนี้นะคะนี่ ดูความคมชัดดูความสวยได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญ บาทน้ำมนต์นะคะ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 500 บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 500 บาทนะคะ เหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ หลวงปู่ศิลานะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนนะคะ พระพุทธเจ้า10ชาตินะคะ รุ่นพระพุทธเจ้า10ชาตินะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 300 บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 300 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 27 นะคะ แล้วก็รายการที่ 28 นะคะ จะเป็นเนื้อออกสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาทเหมือนกันนะคะ เปิดที่ 300 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 เป็นล็อกเก็ตนะคะ เป็นล็อกเก็ตเหนือดวงนะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันราคา 900 บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 900 บาทนะคะ ด้านหน้าเป็นล็อกเก็ต ด้านหลังเป็นเหรียญแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญทรงหน้าวัวนะคะ เขาเรียกกันว่าทรงหน้าวัวแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะ เขียนว่าหลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นอายุท่านนะคะแบบนี้นะ ปี 2564 นะคะ 300 บาทรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ รายการที่ 31 เหรียญนี้เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ 200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ เป็นรุ่นวัดสร้างนะคะ เป็นรุ่นวัดสร้างหลวงพ่อพัดนะคะ รายการนี้ต่ออิงโค้ดนะคะ หมายเลข 9 สวยๆนะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 350 บาทละกันนะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ <coughs> รายการที่ 33 นะคะ อันนี้เป็นทรงเตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อผิวออกสีแดงๆแบบนี้นะคะ เนื้อผิวออกสีแดงๆแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่เขานิยมกันนะคะ ทรงสวยมากเลยนะคะ เหมือนเตารีดจริงๆเลยนะคะ ที่เขาเรียกกันนะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 350 บาทนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ อันนี้จะเป็นทรง ผอมเดียวลงมานิดนึงนะคะ นี่องค์นี้นะคะ รายการที่ 34 ด้านหลังต่อโค้ดหมู 1 ตัวนะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 350 บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้รายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ 35 เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียน แบ่งปันไปที่เหรียญละ 200 บาทนะคะ รายการที่ 35 รายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรเสาห้านะคะ 86 ปีนะคะของท่านนะคะ รายการนี้ 200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่37นะคะ รายการที่37นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้ออัปปะก้านะคะ กับ หลวงพ่อโตนะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ700บาทนะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ700บาทนะคะ นี่หน้าหลวงพ่อปู่ทวดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นพระพุทธจารย์โตนะคะ หลวงพ่อโตแบบนี้นะคะ องค์นี้700บาทนะคะ เป็นรายการที่37นะคะ ต่อไปรายการที่38นะคะ เป็นเหรียญหล่อเงินหล่อทองนะคะ เป็นเหรียญหล่อเงินหล่อทองหลวงปู่มหาศิลานะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นงานหล่อนะคะ เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ300บาทนะคะ <coughs> รายการที่38 <coughs> ต่อไปรายการที่39นะคะ รายการที่39เอาเป็นรุ่นดวงดีนะคะ รุ่นดวงดีลงยาสีน้ำเงินนะคะ ด้านหลังนะคะตอกเลขโค้ด396นะคะ แล้วก็เป็นโค้ดตัวยันแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ600บาทนะคะ รายการนี้600บาทนะคะ เป็นรายการที่39นะคะ ต่อไปรายการที่40นะคะ รายการที่40นะคะ เป็นรุ่นเมตตาลงยาแดงหน้ากากทองนะคะ เป็นรุ่นเมตตาลงยาแดงหน้ากากทองบอกเลยว่าสวยมากเลยนะคะ รายการนี้เลขโค้ด396นะคะ ต่อโค้ดศิลาด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ600บาท รายการที่40นะคะ รายการที่41นะคะ นี่เป็นพระนาคปกนะคะ องค์เล็กแบบนี้นะคะ เป็นพระนาคปกองค์เล็กแบบนี้นะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่300บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ300บาทนะคะ รายการที่41นะคะ ต่อไปรายการที่42นะคะ เป็นพระสังกระจายนะคะ วัดมะขามจังหวัดปทุมธานี องค์นี้200บาทนะคะ รายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 43 นะคะ พระปิดตานะคะ จานเต็มองค์แบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาจานเต็มองค์สวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่ราคา 400 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ เป็นพระพิฆเนศแบบนี้นะคะ รายการที่ 44 นะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 45 เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลา เป็นพระปิดตาสิริจันโทปี 64 นะคะ รายการนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ เนื้อเก่าแบบนี้นะคะ ปิดทอง องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นพระปิดตาแบบนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 200 บาทนะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นรุ่นมหาโชคนะคะ เป็นเหรียญรุ่นมหาโชคหลวงปู่มหาศิลานะคะ นี่หน้าหลวงปู่ยิ้มรับทรัพย์แบบนี้เลยนะคะ ต่อโค้ด3รวยเลยนะคะ รวยรวยรวยเลยนะ นี่นะคะ องค์นี้เลขโค้ด1101นะคะ มหาโชคนะคะ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่เหรียญละ 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 เอาเป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ รายการนี้ 300 บาทนะคะ เหรียญเหนือดวงรายการนี้ 300 บาทนะคะ สองหน้าสองตัวอักขระตัวหนังสือให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ สวยๆมองเห็นได้ชัดเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 49 องค์ละ 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 50 นะคะ รายการที่ 50 เป็นเหรียญเสมานะคะ เป็นเหรียญเสมามีรอยจานนะคะ <coughs> รุ่นสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 300 บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 300 บาทนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รุ่นเสมา สมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ รายการที่ 50 นะคะ ก็วันนี้นะคะมีทั้งก็เปิดแบ่งปันทั้งหมด 50 รายการนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดรายการกับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ จะหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ